สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิ ชาแนลนะคะ วันนี้มีหมอนัดโสต นาสิกโสตที่โรงพยาบาลภูมิพล 10 โมงค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ ไปเดี๋ยวบอกอาจารย์ก่อน <laughs> เดี๋ยวบอกพ่อกัน พ่อ วันนี้ไปโรงพยาบาลภูมิพลนะคะ โสดโสดไปหาแคะหูกัน หูมันหนัก คนพูดเลยจะไม่ค่อยได้ยิน ต้องให้หูเบาๆ จะได้ยินชัดๆนะพ่อนะ <laughs> ไปกันค่ะ ก็ว่ากันไปนะ ก็ว่ากันไป เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหยิบของก่อน หยิบของก่อน ป้าแสงไปหยิบของก่อน Let's go ไปค่ะ วันนี้จะนั่งมอเตอร์ไซค์ไป แล้วก็ไปต่อ BTS กล้าขึ้น BTS แล้วนะคะ กลัวมาตั้งนาน ไปกันค่ะ ป้าแสงก็จับเวลาว่าจากที่บ้านเราไปที่ภูมิพลนั่ง BTS ไป จะใช้เวลากี่นาที ประตูดังเชียว สำเร็จไหมเนี่ย โอเค เรียบร้อย ล็อก ไปกันค่ะ ไปขึ้นวิน ไปขึ้นวินแล้วก็ไปต่อ BTS เมื่อก่อนไม่กล้าขึ้น อาจารย์นะเขากล้า เขาเก่งกว่าเราอีก มาแถมพาขึ้นด้วย ไปกันค่ะ เครื่องสั่นหน่อยนะคะ แดดจ้าเลย แต่ไม่ได้เอาร่มไป ซอยนี้ นี่ 3 นี่ด้านหน้า จริงมันก็กลับกล้องได้ แต่ป้าแสงยังไม่กล้าจิ้มคุณเดี๋ยวกลัวมันจะหลุด แดดเปรี้ยงดีจริงๆเลย แต่เมื่อเช้าอากาศเริ่มเย็นละ คอแห้งแล้วสิ ไม่ค่อยได้ยินเสียงโฟนจากทางโรงเรียน มักอะโหลมักอะโหล เวลาคุณครูเขาประกาศอะไรเราจะได้ยินถึงที่บ้าน เมื่อก่อนดังกว่านี้อีก เดี๋ยวนี้ คอยยังแคนแด เฮ้ยแมว แมว กลัวกล้อง คอยยังแคนแดภาษาลม แปลว่าอะไรเหรอคะคอยยังชั่ว คอยยังแคนแด ภาษาลมวันละคำ คอยยังแคนแด คอยยังชั่ว สวยมากเลยอะ ดอกอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> ดอกอะไรเอ่ย คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ ทองอุไร อยู่ที่ไหนก็ทองอุไร อยู่หนองบัวแก้วก็สีนี้ อยู่รัฐบลก็สีนี้เป็นหมากแล้วมะกอก เรียกมะกอก กอก ทำส้มตำ <laughs> โอ้มะละกอลูกนี้สวยจัง <laughs> หนึ่งเดียวไม่มีคู่แข่ง ก็ได้ประดับต้นไม้คริสต์มาสกันละ ต้นโมก แล้วก็นั่งวินไป จะไหวไหม นั่งวินแล้วก็นั่ง BTS ต้องไปจองอะไรนะ ขึ้นสิทธิ์อีก ขึ้นสิทธิ์ ไปขึ้น VN เดี๋ยวต้องไปถามแล้ว VN นั่นแปลว่าอะไร รู้แต่ว่าขึ้นสิทธิ์ เพราะว่าป้าแสงเบิกลูกชายคนโตได้ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เมื่อก่อนเบิกสายตรงจากกรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการ ตอนนี้อาจารย์ไม่อยู่ละ ก็เลยมาใช้สิทธิ์ของลูกแทนททท.
เตี๋ยวอร่อยไหมวันหลังจะมาชิม
อร่อยค่ะแซ่บ
เหรอ แซ่บเหรอเดี๋ยวกลับมาจะชิม เตี๋ยวหมูเหรอคะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะน้ำตก หมู
มีน้ำตกด้วยเหรอ
ตกด้วยต้มยำ น้ำตกน้ำใสต้มยำ
ไปกินต้มยำ เขาไม่โดยสารเราใช่ไหมเนี่ยเขาไม่สนใจเลย ซากุระนี่สวยทั้งปีเลยเนาะ
ขาวเรียบ
มาละมาละมาละ แต่ว่าจะไปอุดหนุนเอกชนแล้วงวดนี้อะไรดี
ยังมันเพิ่งออกที่สอง
รถมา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  ของเอกชน เลขประทัดนะเลขประทัดที่เขามาวางฉัตรนะ ไม่ออกเลยอ่ะ374กับ28ตามนะ ที่เนี่ย ไป BTS อ่ะปากซอย เดี๋ยวนะค่อยๆนั่งดีๆก่อนนะ จะถ่ายคลิปไปด้วย <laughs> ไปโลด นี่ เบอร์50
ไม่ต้องถ่ายกับผมเลยนะเขาว่า
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย ค่อยถ่ายถนนโน่น
ถ่ายไปถนน
ถ้าค่อยถ่ายเขาจะขออนุญาตคน ก็จะถ่ายถนน เขาไม่ให้ถ่ายด้วยใช่ไหม
ไม่ให้ถ่าย
ลิขสิทธิ์เหรอ
ถ้าคุณถ่ายตัวบุคคลต้องขอถ้าเขาไม่
ใช่ใช่เขาต้องขอ
ถ่ายไม่ได้
จะฟ้องตายหาเลยหรือเปล่าไม่ขออนุญาตอ่ะ เรารู้กฎหมายดี เพราะเราไม่ถ่ายอยู่แล้ววินอ่ะ วินเหี้ยมอ่ะ คุณอยู่ข้างหลังชุมชนป่ะ
ไม่อยู่ครับผมไม่อยู่พักอยู่ในนี้
อ ยู่ที่ไหนนะ
ไม่รู้เลยครับ
ตอนหลังจะได้ไม่เรียกเผื่อเผลอไปเดี๋ยวคุณฟ้องเราแล้วซวยชิบหายเลยอ่ะพอกล้องมันไปไปปัดปัดไปมามาใช่ไหม YouTube มัน YouTube เราเป็นลูกน้องของเขาเขาคุ้มครองเราอยู่แล้วแหละอะไรที่มันนั่นเขาจะตัดเราไปเลยนะดีมากเลยนะ YouTube เนี่ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกเลยนะเขาจะดูแลสมาชิกอะไรที่ผิดกฎหมายนะเขาจะตัดทันทีเลยเพราะเป็นช่องส่วนตัว แล้วเขาดูแลเราเหมือนเป็นบริษัทพนักงานบริษัทอะ อะไรที่เราไปก้าวก่ายหรือที่เราไม่รู้ตัวนะเขาจะตัดเลยนะเขาไม่ปล่อยผ่านเลยนะ มีคนคัดกรองเลยนะ ไม่ได้ขี้หมูขี้หมานะคุณ ทั่วโลกเลยเขารู้เขารักษาเขาเรียกนะเขารักษาภาพลักษณ์ของเขาอะบริษัท YouTube เนี่ย ยักษ์ใหญ่บริษัทออฟฟิศใหญ่ที่อเมริกา แล้วบริษัทที่ดูแลตรงนี้อยู่ที่สิงคโปร์ ในแถบเอเชียเนี่ย เขากว่าจะเข้าได้ไม่ยากไม่ง่ายเลยนะ แล้วเขาจะสกรีนให้เราเลยนะคลิปนี้ไปละเมิดใครหรือเปล่าเลยเขาจะไม่ให้ออกเลยนะตัดให้เลยอ่ะ security ดีมาก ไม่ได้ขี้หมูขี้หมากะโหลกกะลานะ เขาคุ้มครองลูกน้องได้ดีมากเลยอ่ะ เป็นบริษัททั่วโลกนะไม่ใช่ธรรมดานะ YouTube อะคุณไปดูประวัติได้เลยอ่ะ
รู้ทราบ
พอไกลนั่นเลย
แต่ใจอยู่แล้ว
พอไกลอะไรนะที่เจ้าของบริษัทอะไรนะ ไอช่องอะไรนะ ไลน์อ่ะ ช่องไลน์ช่อง ทำไลน์ ที่บริษัทที่มันมี ดาวเทียมมันเองอ่ะที่มันช่วยหมูที่มันช่วยค่ะ เขาเรียกไงเสือป่า13 คนน่ะมันชื่ออะไรน่ะไอ้นั่นน่ะ
ทราบ
เออนั่นแหละ
รู้เลยครับ
มันรวยมากเลยอ่ะ แต่นี่เราชอบอย่างว่าเขาดูแลเราอย่างดีไงกว่าเขาจะรับเราเป็นพนักงานได้เขาต้องดูแล้วดูอีกนะ ว่าคุณให้อะไรประโยชน์กับคนดูบ้าง คุณมีเนื้อหาอะไรบ้าง ไม่ได้ปล่อยง่ายๆเขาคัดเลือกคนแหละ แล้วเป็นช่องส่วนตัว เราจะพูดอะไรเราก็ได้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาแต่เขาสกรีนให้เราไงเหมือนบ้านเราอ่ะเหมือนเราอยู่ในบ้านอ่ะ ถ้าเราไม่เชิญแขกเข้าบ้านแขกก็เข้าบ้านเราไม่ได้ วัดธรรม วราราม ไม่ค่อยได้นั่งวินเท่าไหร่หรอก ถ้าเกิดเราเรียกแล้วเจอคุณไม่ต้องมารับเรานะเราเรียกกันอื่นได้ จะได้ไม่เสียอารมณ์ซึ่งกันและกัน ไม่รู้บอกไว้ก่อนเนี่ยเราไม่คิดอะไรหรอกแต่ว่าเราระวังเอาความรู้สึกของคุณไงเดี๋ยวเราเบียดเบียนอารมณ์คุณทุกข์เราก็บาปใช่ป่ะเราปฏิบัติธรรมมาเราไม่เบียดเบียนอารมณ์ใครซึ่งกันและกันอันนี้ขออภัยซึ่งกันและกันนะ คุณนะ สบายใจได้เลยป้าแสงไม่ทำอะไรให้เดือดร้อนเราก็เรารู้กฎหมายดีเรารู้พรบคอมดี ที่พูดเพื่อให้คุณเข้าใจว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงไม่ได้กะโหลกกะลาหรอกมีกฎหมายคุ้มครองแบบ อะไรที่ไม่เห็นควรมันตัดเราเลยนะมันตัดให้เราเลยนะ ก็มีทีมงานดูแลอยู่ที่สิงคโปร์อ่ะ สาขาจากสำนักงานใหญ่ที่อเมริกา พระอาจารย์จ๋าท่านก็รู้นะท่านยังนั่นเลยบอกเอาไปถ่ายได้จะขออนุญาตท่านทุกครั้งเลยท่านก็เมตตานะว่ามีงานอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกก็ช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมได้มันเป็นช่องส่วนตัวของเราเอง เราก็ยินดีทำให้ท่าน อยู่ที่เราค่าอะไรเราเสียที่หมดเลยนะ ไม่มีคลิปมันก็มีโปรโมทอะไรด้วยใช่ไหมเราไม่อะทำด้วยใจบริสุทธิ์ สนับสนุนวัฒนธรรมไทยสนับสนุนคนทำดีคิดดีพูดดีทำดี เรามักจะเจอคนจิตใจดีจิตใจไม่ดีไม่ค่อยเจอหรอก เดี๋ยวก็จะถึงปากซอยแล้วค่ะ ไม่ถึง5 นาทีเนาะ จากบ้านเรามาถึงนี่ไม่ถึง5 นาที 3 นาที แล้วเราก็ไปต่อ BTS ค่อยลงช้าหน่อยนะ ลงตรงไหน โอเค ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวนายเท้ายังไม่ถึงดินจากนี้ให้ตังค์เลยนะ โอเค3 นาที 4 นาที ซื้อกิฟต์ก่อน สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายด้วยนะ จะซื้อกิฟต์อ่ะ กิฟต์สีดำอ่ะ ที่มัน สีดำตัวเล็กมีไหมคะ อันนี้มันไม่มีอ่ะ ที่หนีบไม่มีเหรอ อ๋อเดี๋ยวไปดูเจ้าโน้นแล้วกันเนาะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราขึ้นลิฟต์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  นี่เจอแล้ว สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะ อยากได้ตัวเล็กจังเลย อันนี้ขายยังไงเอ่ย อยากได้สีน้ำตาลมีไหมคะ ขนาดนี้มี
ใจไม่คืนไม่ขึ้น แต่ไม่ก็ที่โรงพยาบาลไง
อันนี้ขายยังไงคะ
ตัวละ5 3 ตัว 10กับตัวเล็ก
3 ตัว 10เหรอ
3 ตัว 10 บาทจ้ะ
อ่ะ 10
พี่อะไรดีจ๊ะ
อันนี้อันเท่าไหร่อ่ะ <laughs> เขี่ยขี้หูอ่ะสีชมพูให้หน่อยอันเท่าไหร่
อะไรล่ะพี่นี่อะไรอ่ะ
เนี่ยเอาสีชมพูให้หน่อย
5 บาท
5 บาทเหรอ ก็เป็น15 บาทเนาะ เอานี้มาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน จะได้ไม่ต้องทอน ขอบคุณค่ะ หัวทิ่มหัวทิ่มหาย แล้วเราก็ขึ้น BTS ไปขึ้นลิฟต์กันค่ะ โอ้ยกระเป๋ามันใส่ข้างหน้ามันยากจังเลยอ่ะ นี่ข้าวมันไก่เจ้านี้อร่อย ไปกันค่ะ มาขึ้นลิฟต์ไม่ขึ้นบันได ที่นี่คือสถานี BTS สะพานใหม่ ตรงนี้ก็มีร้านขายทองตรงนั้นก็เป็นตลาดยิ่งเจริญ ฟู้ดพลาซ่า จ้ะ ร้านรวงแถวนี้เยอะ เจี้ยเจี้ยเฉียง เราก็ขึ้นลิฟต์วันนี้ไม่ต้องเดินบันไดเหนื่อย ขนมนี่น่ากินจังเลยอ่ะ เดี๋ยวซื้อไปให้แก้วเพชร นี่เขาชอบกิน ตลาดอาหารชอบกิน ขึ้นลิฟต์กัน ลิฟต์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  ชั้น G เราต้องขึ้นไปชั้น2ใช่ไหม G G จะขึ้นไป ถึงแล้วค่ะ Attention please บัตรโดยสาร ห้องจำหน่ายบัตรโดยสาร ก็ไปรอ จะ10 โมงแล้ว เลทเลย เราไปเส้นทางคูคต แต่จะมาละ ได้ยินเสียงละ ไปอีกขบวนหนึ่งก็ได้ วันนี้ไม่ทัน ไปขบวนหนึ่ง ไม่ทันจริงๆด้วยแหละ 31 19 นาที เดี๋ยวรออีกขบวนหนึ่ง หอบเลย <laughs> ขึ้นบันไดมา ทางรถไฟฟ้า รอประตูโน้นดีกว่า หน้าเครื่องบิน ตอนนั้นก็จะเป็นสนามบินดอนเมือง แอร์พอร์ต ก็จะเป็น airport ค่ะ ตลาดที่เจริญนี่เดี๋ยวนี้นึงก็เป็น airport สนามบินดอนเมือง เรามาอยู่หัวขบวนดีกว่า วันนี้พาคุณขึ้น รถ BTS นะคะ ไปภูมิพลนี่ มีเก้าอี้ให้นั่งรอด้วย สงสัยว่าจะมาละ เก้าอี้นั่งพักสบายๆ ให้ไปดู อยากดูตรงโน้น ประตูนี้ใช้ไม่ได้ ประตูนี้ไม่ได้ใช้ โอ้ ทางตรงนี้เขาก็ปิดเหรอเป็นทาง เป็นรถไฟ เป็นทางรถไฟ แต่บันไดตรงนี้เขาไม่ได้เปิดใช้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วค่ะ ไวนะ แต่ทันไหมนะ ทันไหมนะ1995ทันอยู่ ไปกันค่ะ คนโล่ง มานั่งหัวขบวนเลย มันก็สนุกเย็น ร้อน มันไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนก็เลย ไม่สบายสบาย แอร์เย็นมากเลย
สถานีต่อไป โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช Next station ภูมิพลอดุลยเดช Hospital
เตรียมลงค่ะ ไม่ถึง5 นาทีก็ถึงค่ะ ภูมิพล Hospital รอประตูเปิด 19 4 นาที 4 นาทีกว่าๆ จากสะพานใหม่มาถึงภูมิพล 19 ถึง 23 4
โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ภูมิพลอดุลยเดช Hospital
ต้องลงใช่ไหม <laughs> เชิญค่ะ อ๋อเหรอคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็ไม่ได้ลงบันไดเลื่อน มีคนเข้ามาโรงพยาบาลภูมิพลด้วยเราก็จะได้เพื่อน นี่ก็ไม่ได้เปิดใช้ มีบันไดเลื่อนเหมือนกันแต่ไม่ได้เปิดใช้ 10 โมงพอดีเลย อุ๊ย เกือบ อุ๊ย เกือบ ไม่ได้เปิดใช่ บางเคหะ จะไปโรงพยาบาลนี่ไปยังไงคะ
ผู้โดยสารเดินตรงไปนะคะ มีทางเชื่อมเลี้ยวซ้ายจ้า
โอเคขอบคุณค่ะ ไป สะดวกสบาย ทางออก ไปภูมิพล ไปภูมิพลนี่ไปทางไหน
อะไรนะคะ
ไปโรงพยาบาล อ๋อนี่ทางออกอยู่ตรงนี้ เลี้ยวซ้าย คราวหลังไม่ต้องโง่เดินแล้ว <laughs> กลัว ตัดความกลัวออกก็สบาย ไม่ต้องกังวล เงี้ยเป็นกังวลถึงแล้ว โรงพยาบาลภูมิพล มาเป็น26 นาที จากที่บ้าน นั่งวินมอมา มีทางเดินเชื่อม ถึงอาคารคุ้มเกล้าค่ะสะดวกสบายมากเลยอ่ะ อุตส่าห์เป็นกังวลตั้งนาน ด้วยแรงบันดาลใจของเทวดาที่บ้านสามี อาจารย์ดวงชัยผลชีวินทำให้เรากล้า ทำอะไรด้วยความมั่นใจ พูดแล้วมันก็ตื้นขึ้นมาในคอ ขอบคุณมากเลยนะพ่อ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ แม่ไม่โดดเดี่ยวนะพ่อมองอยู่ข้างบนนะ อาคารคุ้มเกล้าค่ะ แล้วเราก็จะไป ขึ้นสิทธิ์ คัดกรอง20 30ก็ ถึงหน้าโรงพยาบาลนะ อ๋อ เดินได้สบายสบาย เข้าเลทหน่อยไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็หมออยู่แล้วคนไข้เยอะวันเนี้ย นัด10 โมงกว่าได้ตรวจก็11 โมง เออถึงละ ถึงหน้าโรงพยาบาลภูมิพล รถจอดเต็มเลย เราต้องไปขึ้นสิทธิ์ยังไง ก็จะมืดนะรถแท็กซี่คิวยาวเลย เข้าประตูนะคะคนเยอะเลยวันนี้
สีเสร็จแล้วเหรอ
วันนี้คนเยอะมาก ถึงแล้วค่ะโรงพยาบาลภูมิพล 20 นาที คัดกรอง คลิปนี้ป้าแสงขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันหลังจากที่พบหมอแล้วเรียบร้อยไปขึ้นสิทธิ์กันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องอภิชาแนลไว้ในใจท่านผู้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ